สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีโฟล์คลิฟต์ สายยกครับเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับสภาพสวยๆเลยครับ สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะครับผมเป็นยี่ห้อนิสสันนะครับ เป็นยี่ห้อนิสสัน คือ ระบบนี้ก็คือเอนหน้าได้นะครับแล้วก็ยกขึ้นยกลง แล้วก็สไลด์งาได้นะครับ ยกขึ้นสูงเนอะ คือยกได้3 ตันนะครับยกได้3 ตันแล้วก็ยกสูงได้3 เมตรนะครับ เอนหน้าได้ เป็นยี่ห้อนิสสันเครื่อง TD 25เครื่อง TD 27ครับเป็นเครื่องดีเซล ตอนแรกเจ้าของเดิมบอกว่าเป็น มีช่องเป็นรถติดแอร์มานะครับเจ้าของเดิมบอกว่าตอนแรก สวยไหมครับ ยกได้3 ตันครับผม ผมพาไปดูเครื่อง เป็นเครื่องดีเซลครับเป็นเครื่องดีเซลเป็นเครื่องนิสสัน TD 27นะครับ ตรงนี้จะเติมน้ำมันไฮโดรลิกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งตรงโน้นจะเติมน้ำมันโซล่านะครับ ตรงนี้จะเติมน้ำมันเกียร์ท็อกนะครับก็ใช้น้ำมันเครื่องนี่แหละครับประมาณเบอร์40นะครับใช้น้ำมันเกียร์ประมาณเบอร์40ครับผมโทษที ตรงนี้เติมเกียร์ท็อก รถคันนี้เป็นระบบเกียร์ท็อกนะครับ พร้อมใช้งานจริงๆครับพร้อมใช้งานรถสวย สวยจริงๆครับผม4 ล้อนะครับข้างหน้าก็2 ล้อข้างหลังก็2 ล้อครับ แต่ว่าล้อใหญ่นะครับนี่ล้อใหญ่ด้วย สวยครับ ครับบังโฟ ตัวนี้เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกตัวนี้เป็นเบรกตัวนี้เป็นคันเร่งครับ ไม่มีคลัตช์นะครับตัวนี้เป็นเบรกมือ ขับง่ายขับดีนะครับ ลองเบิ้งขับเอาเพิ่มมาเอาลงขับแลน เอาง่าลง สไลด์บ้างเด้อเอาขึ้นสไลด์ สไลด์ซ้ายขวานะครับได้ โอเค เอาครับ โอเค ไป ค่ายเบรกมือ เดินหน้าไปเลย ไม่มีคลัตช์ครับมีแต่เบรกกับคันเร่งครับผมเกียร์ท็อป ไป ถอยหลัง ขับเร็วกว่านี้ก็ได้นั่นซะ ไปแล่นอ้อมพนมหมุน ขับแล่นหมุนมาขับแล่นนะ พร้อมใช้จริงๆครับผมเห็นไหม พอยก ยกยก ยกยกนะ ยกขึ้นเลย แหลมเลยครับคันนี้ ครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถโฟล์คลิฟต์ไปใช้งานนะครับผมก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะครับราคาเน้นโทรนะครับราคาเน้นโทร โอเคเอาเข้าไปเก็บเลย ลงลงพอละ ไปเก็บเลย ครับเอาเข้าไปเก็บ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ